สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เรามาปลุกชีพให้กับรถ BMW E46 ครับ กับชุดอัปเกรดคุณภาพยอดเยี่ยมครับ ชุดนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Audison ครับ ในรุ่น AP4 ครับ และ tweeter ในรุ่น AP1D ครับลำโพงแยกชิ้นอย่างดีจากอิตาลีครับ และคู่หลังครับลำโพง Audison ในรุ่น APX 6.5 ครับลำโพง2ทางติดตั้งเข้าช่องเดิมครับ มาพร้อมกับ sub box Mercury ครับ sub ใหญ่ขนาด 10 นิ้วครับ sub เทพลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ และหน้าจอของ Pioneer ครับ ในรุ่น Z5250BT ครับ จะเจ๋งโดนใจขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว เสร็จแล้วครับกับชุดอัปเกรดคุณภาพยอดเยี่ยมในรถ BMW E46 คันนี้ครับ ลำโพง Audison AP4 ครับติดตั้งกับช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ มาพร้อมกับ sub ซ่อนใน footwall ครับ sub เหลี่ยมขนาด 10 นิ้วครับ งานเนี้ยบเลยครับ และหน้าจอของ Pioneer ครับ ในรุ่น Z5250BT ครับ พร้อม cover หน้ากากสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับภายในรถ BMW E46 คันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันเลยครับ
Ain't no sunshine when she's gone.
โอ้โห ชัดจริงๆครับ
It's not warm when she's away.
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Audison ครับ ในรุ่น AP4 ครับ
Ain't no sunshine when she's gone.
ตั้งช่องเดิม
She's always gone too long.
เป็นที่เรียบร้อยครับ
Anytime she goes away. Yeah.
มิติเสียงสุดยอดครับ
And I wonder this time where she's gone.
เบสนุ่มลอยครับ
I wonder if she's gonna stay.
โอ้โห ชัดจริงๆครับ
Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long.
มาพร้อมกับหน้าจอของ
Anytime
Pioneer ครับ ในรุ่น Z5250BT ครับ
Yes, and I know, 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 I know.
มี EQ ในตัวถึง 13 แบรนด์ ครับ โอ้โห
Well, I leave those things alone.
เสียงดี จริงๆครับ
Ain't no sunshine.
When she's gone.
โอเคครับ เดี๋ยวไปชมเรื่องของภาพกันบ้างครับ สักครู่เดียว ครับมาชมเรื่องของภาพกันบ้างครับ Pioneer รุ่นนี้นะครับรองรับการเล่น USB ไฟเพลงไฟหนังได้เลยครับ รองรับไฟ MKV ไฟ High Def ต่างๆครับ โอ้โห ภาพชัดแจ๋วครับ เหมือนอยู่ในโรงหนังครับ สวยงามครับ ดังเบาที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้นะครับยังรองรับการเล่นระบบ Apple CarPlay ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ สักครู่เดียว ครับมาชมระบบ Apple CarPlay กันบ้างครับ สามารถฟังจุกผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยครับ ไปยังจุกมิวสิกครับ เป็นการฟังเพลงแบบออนไลน์ครับ ระหว่างที่ท่านฟังจุกนะครับ ยังสามารถไปใช้งานอย่าง Google Map ได้ด้วยครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ ในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ ขอคืนเกียร์มาหน้าเดิมครับ ลงตัวครับกับชุดอัปเกรดคุณภาพยอดเยี่ยมในรถ BMW E46 คันนี้ครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ครับหลังจากติดตั้งเสร็จครับ เราก็มีบริการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดด้วยครับ ก่อนส่งมอบรถลูกค้าครับ ทุกซอกทุกมุมครับ